บทที่ สองพันเจ็ดร้อยสอง ยามค่าพิพากวิถี ตัวตนของคนทั้งสี่ล้วนเป็นบุคคลระดับผู้บุกเบิกหนึ่งระบบวิถีทั้งเต่าพุทธขงจือและดาบ ทว่านามและที่มาอันเจาะจงหาได้เปิดเผยไม่ การตระหนักรู้เหล่านั้นซูอี้ก็มิได้ทราบสิ่งใด เขารู้เพียงว่าในหนึ่งยุคสมัยอันแปรเปลี่ยนแต่ละอารยธรรมยุคสมัยอาจมีหนึ่งตัวตนสูงสุด แต่น้อยคนนักที่จะควรค่าพิพากวิถีโลกาได้โดยแท้จริง และในหมู่ผู้พิพากวิถีโลกล่าเหล่านี้มีเพียงสี่บุคคลเท่านั้นที่ได้ยืมอำนาจติ่งยุคสมัยโดยแท้จริง หยิบยืมมิใช่ครอบครอง เรื่องนี้เทพบรรพชนโต้เทียนไม่ได้โกหก นางบอกซูอี้ว่าติ่งใบนี้มิเคยเป็นของผู้ใดโดยแท้จริง และเพราะไร้ผู้ใดเคยครอบครองมันโดยแท้จริงนี้เองสี่บรรพชนผู้ก่อตั้งสี่ระบบวิถีทั้งเต่าพุทธขงจือและดาบนี้ จึงหาใช่ในของอารยธรรมยุคสมัยใดๆทว่าซูอี้นั้นแตกต่างเขาสัมผัสได้ชัดเจนว่าด้วยการฝึกฝนปัจจุบันของเขาอาจยังไม่สามารถครอบครองติ่งใบนี้ได้อย่างแท้จริง แต่เห็นได้ชัดว่าติ่งยุคสมัยสามารถถูกเขาควบคุมครอบครองได้แทนที่จะเป็นการหยิบยืมใช้สมบัตินี้แล้วหายไป ต่อจากนี้ใช้วิธีที่ข้ามีก็น่าจะจบกลียุคโกลาหลนี้ลงได้แล้วดวงตาของซูอี้เผยประกายเยือกเย็น เขาครุ่นคิดอยู่นานแล้วว่าจะสร้างกฎบัญญัติอันแตกต่างจากยุคสมัยใดๆทุกยุคการยามได้พิพากวิถี กฎบัญญัตินี้จะต้องทำรงอดีตปัจจุบันและอนาคตการได้การแปรเปลี่ยนอารยธรรมยุคสมัยจึงยืนยงมิ เสื่อมทราม ซูอี้ยังคิดด้วยว่าการขึ้นเป็นผู้นำยุคสมัยเทียบได้กับการก่อร่างเขียนกฎสวรรค์ของหนึ่งอารยธรรมยุคสมัยขึ้นใหม่ เช่นนั้นกฎสวรรค์ใหม่ที่เขาต้องการคืออันใด จนบัดนี้ซูอี้ก็ยังมิได้คำตอบอันแน่ชัดหัวใจของเขาว่าวุ่นคลุมเครือยิ่งเพราะถึงอย่างไรการพิพากวิธีหนนี้มิเพียงเชื่อมโยงกับอารยธรรมยุคสมัยปัจจุบันยังโยงถึงอดีตและอนาคตการอันสิ้นระเบียบรวมถึงจุดจบแห่งกลียุคโกลาหลนี้ซูอี้มิอาจตัดสินใจส่งเดชได้ ไม่ต้องพูดถึงว่าซูอี้ไม่มีทางลืมเรื่องที่วัดสงสารเคยพยุงทารนทีสายยาวแห่งยุคสมัยเป็นกฎบัญญัติพิพากวิถีโลกล่า แต่ท้ายที่สุดเมื่อวัฏสงสารเสื่อมทรามทุกระบบระเบียบก็พังทลายและซูอี้ไม่คิดอยากผิดซ้ำรอยเก่า ในเมื่อติ่งยุคสมัยเป็นของข้าแล้วข้าก็มิได้รีบร้อนจะปรับลักเรื่องทั้งหมดนี้ใหม่จบกลียุคโกลาหลนี้ลงก่อน ขึ้นจักรวาลอันสดใสให้แก่โลกเทพ ซูอี้ตัดสินใจ มิติเวลาเรรวนอดีตการและอนาคตการพังทลายก่อให้เกิดหายนวิยโคกลียุคโกลาหล สิ่งที่ซูอี้อยากจะทำก็คือคืนอดีตสู่อดีตอนาคตสู่อนาคตปัดเป่าโกลาหลจากโลกล่าจบกลียุคนี้ลงเสีย หึง เมื่อซูอี้ชำแรกจิตเข้าสู่ติ่งยุคสมัยสมบัตินี้ก็พลันกู่ก้องพิรุณแสงหุ้นตุ้นเกินขนานับอันพรั่งพรูโปรยปลายลงบน ทารนทีสายยาวแห่งยุคสมัยอันคลี่กลางดุจผืนภาพตรงหน้าซูอี้ ลึกขึ้นไปบนท้องนภาโลกเทพพิรุณแสงเกินขนานับพลันโปรยปลายก่อตัวดุจเมฆาเคลื่อนเป็นกำแพงมหึมา ปกคลุมทั่วมิติเวลาไร้สิ้นสุดท่ามกลางเมฆาหุ้นตุ้นอันคลาคล่ามตะวันจันทราและหมู่ดาวก่อบังเกิดก่อนอำนาจกฎสวรรค์จะพากันอุบัติ ชั่วขณะนั้นผู้ฝึกตนทั้งหลายทั่วโลกล่าแดนเทพล้วนบังเกิดสังหรณ์ในใจเงยหน้ามองท้องนภาโดยพร้อมเพรียง ยามกลียุคมาเยือนกฎบัญญัติเหนือเหือนเหนือละพาหายกลายเป็นเศษเสี้ยววิถีสวรรค์โปรยปลายสู่โลกาเกินขนานับ ชั่วขณะนั้นผู้ฝึกตนทั้งหลายในโลกล่าล้วนรู้สึกว่าฟ้าถล่มสวรรค์สิ้น เพราะถึงอย่างไรหากผู้ฝึกตนปุจฉาวิธีมหาวิธีทั่วสวรรค์ก็คือสิ่งที่ต้องทำความเข้าใจและยามกฎสวรรค์ท่วนพา แหลกมลายก็เหมือนเป็นอุปสรรคสกัดขวางสำหรับผู้ฝึกตนทั่วทิศมิให้บรรลุมหาวิถี ชั่วขณะนั้นไม่อาจทราบได้ว่ามีผู้กำสวนโศกเศร้ามากมายเพียงไรอย่าว่าถึงมีกลุ่มเต๋าโบราณเดือดร้อนลนลาน มากมายเพียงไรด้วยคิดว่ายามกลียุคโกลาหลมาเยือนอารยธรรมและขุมกำลังผู้ฝึกตนทั่วโลกล่าแดนเทพจะล้วนพังทลายสลายไป เพราะเมื่อสิ้นมหาวิถียังจะมีสิ่งใดให้สอดแสวง ทว่ายามนี้ทุกผู้สัมผัสได้ว่าวิถีสวรรค์อันละลับได้หวนคืนมาทันใดนั้นโลกล่าก็เดือดพล่าน การมาของกลียุคโกลาหลโลกโลสาจุลาสู่จูนเพลิงสงครามโชติช่วงมหาวิถีทั่วโลกาพังทลายก่อความร้อนรนสิ้น หวังเกินขนานับแก่โลกล่า และยามนี้เมื่อท้องนภาเกิดการแปรเปลี่ยนเหนือธรรมดาก็เหมือนทลายความมืดอันปกคลุมโลกเทพลง มอบ โอกาสให้ผู้คนได้เห็นแสงสว่างอีกครั้ง หากไร้อุบัติเหตุใดอื่นศึกพิพากวิถีก็จบลงแล้วและผู้พิพากวิถีปรากฏตัวขึ้น เป็นใครกันหนอ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใดเพียงการพิพากวิถีโลกล่าอันเลิศล้ำนี้เขาก็เพียงพอให้เรียกขานเป็นนายที่แท้จริงของโลก เทพดุจสรวงสวรรค์แล้ว ตัวตนอาวุโสทั้งหลายในโลกล่าล้วนคาดการด้วยหัวใจปั่นป่วนบนภูเขาสนชาติ ชายชราชุดดำผู้หนึ่งมองมายังยอดเขาเบญจธาตุจากไกลๆทันใดนั้นสีหน้าของเขาพลันแปรเปลี่ยนสัมผัสได้ถึงอำนาจสวรรค์อันไร้ขอบเขตซึ่งก็คือกฎสวรรค์ที่ตีตราเขา เป็นผู้นอกคอก บัดซบกฎสวรรค์โลกเทพปรากฏขึ้นอีกแล้ว ก่อนชายชราชุดดำจะทันได้ลังเลคอรุ่นคิดร่างของเขาก็พลันแหลกร้าวจิตวิญญาณระเบิดแหลกสาบสูญไปโดย พลัน เหตุผลนั้นแสนง่ายเพราะเขาไม่ใช่คนของปัจจุบันการแต่มาจากอดีตเมื่อกฎสวรรค์โลกเทพปรากฏขึ้นเขาก็ เผชิญผลข้างเคียงสูญสลายไปทันที ภาพเช่นนี้ก็ปรากฏขึ้นเช่นกันตามบริเวณต่างๆบนภูเขาสนชาติรวมถึงสี่ทวีปใหญ่ในโลกเทพด้วย ยอดฝีมือผู้มิใช่ของโลกล่าปัจจุบันขุมกำลังที่ออกมาจากเขตห่วงห้ามมิติเวลาต่างๆล้วนแล้วถูกหมายหัว กวาดล้างหายสิ้นโดยวิธีสวรรค์ตามๆกัน ไม่ว่าจะมีการฝึกฝนเช่นไรพวกเขาล้วนเผชิญผลข้างเคียงท่วนทั่วหนีหนีเร็ว ยอดฝีมืออันไม่ใช่ของยุคสมัยปัจจุบันทั้งหลายทั่วโลกาล้วนพุ่งหนีไปยังเขตห่วงห้ามมิติเวลาต่างๆแต่ส่วนใหญ่แล้วตกตายระหว่างทาง มีเพียงกลุ่มเต๋าระดับสูงกลุ่มน้อยและยอดฝีมือบางส่วนซึ่งอยู่ใกล้เขตห่วงห้ามมิติเวลาที่หนีไปได้ และการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็เพิ่งเปิดฉากเท่านั้น ลึกขึ้นไปบนท้องนภาโลกเทพอำนาจหุ้นตุ้นปรากฏขึ้นต่อเนื่องแปรเปลี่ยนเป็นมวลเมฆหนาก่อเกิดกฎบัญญัติ สารพัดเยี่ยงหนอนไหมพ่นใยยามัวสารอบล้อมโลกเทพทั้งใบลงในรังไหมก่อตัวแน่นหนาขึ้นเรื่อยๆและแดนศักดิ์สิทธิ์บับตะลือนามทั่วโลกซึ่งเดิมเหี่ยวเฉาก็เริ่มฟื้นปราณจิตวิญญาณขึ้นตามๆกันกระทั่งภูเขาหัว โล้นแดนร้างบางแห่งยังเต็มเปี่ยมด้วยชีวิตชีวา ทั่วโลกล่าราวได้ต้อนรับยามรุ่งเรืองเจิดจรัสทลายบรรยากาศดำมืดเปี่ยมวิบัตินำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงชวน ตะลึงราวเปลี่ยนเป็นคนละโลก บนเกาะชีเสีย ต้นท้ออันร้างดอกใบรับหาฝนกระหน่ำมาเทศฟื้นชีวิตงอกเงยบังเกิดตุ่มใบเหลืองนุ่มนิ่มตามกิ่งก้าน ร่างจริงของขุนพลไร้ราตรีคือต้นชากระจ่างแจ้งไวต่อการเปลี่ยนแปลงเป็นที่สุดและขณะนี้เขาก็ยืนจังงังกับที่ พึมพำว่าสวรรค์มีตาไม่สิสวรรค์กลับมาแล้ว ทุกผู้บนเกาะชีเสียก็รับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้และลิงโลดปรีดากันยิ่งนัก ท่านแม่นี่ ท่านพ่อจบกลียุคโกลาหลได้แล้วหรือขอรับอี้เฉินอดถามมิได้ ในคู่เนตรเด็ดเดี่ยวของเขาเปี่ยมความตื่นเต้นลิงโลด ข้างกายเขาหลู่ชิงเหมยครุ่นคิดและเอ่ยปากอย่างเคร่งขรึมสังหรณ์บอกข้าว่านี่น่าจะเป็นฝีมือเขา ขณะเดียวกันสีหน้าของนางก็เปล่งปลั่งเกินธรรมดาเช่นกัน พิพากวิถีโลกล่าเป็นเรื่องใหญ่มหาศาล ดุจสวรรค์โคจรจักรวาล บนยอดเขาเบญจธาตุ แท่นวิถีเบญจธาตุเนืองแน่นด้วยพิรุณแสงเจิดจรัสมิอาจมองเห็นร่างของซูอี้ได้อีก อันที่จริงซูอี้ในขณะนี้ยังคงนั่งขัดสมาธิอยู่ในสถานที่คล้ายสุญตานั้นอยู่เหนือศีรษะของเขาติ่งยุคสมัยกู่คำราม พร่างพรมพิรุณแสงหุ้นตุ้นต่อเนื่อง ตรงหน้าชายหนุ่มในธารนทีสายแหว่งยาแห่งยุคสามอันดูเหมือนผืนภาพอารยธรรมยุคสมัยปัจจุบันกำลังก่อตัวขึ้น ใหม่ในอำนาจหุ้นตุ้นบัญญัติแห่งอดีตและอนาคตซึ่งพังทลายไปเนิ่นนานถูกซ่อมแซมแล้วอย่างเห็นได้ชัด ชั่วขณะนี้ซูอี้เหมือนผู้สร้างโดยแท้จริง ทว่าเขาไม่ได้แทนที่วิถีสวรรค์ด้วยวิถีตนแต่แปลงอำนาจที่มาหุ้นตุ้นของภูเขาสนชาติในอานัตของตนไปเป็นกฎ สวรรค์โลกเทพเพื่อที่อดีตจะได้คืนสู่อดีตอนาคตคืนสู่อนาคต กล่าวโดยสรุปแล้วนี่ก็เหมือนกฎสวรรค์โลกเทพแต่เดิมไร้ความเปลี่ยนแปลงอื่นใด มิใช่เพราะซูอี้ไม่อยากแทนที่วิถีสวรรค์ด้วยวิถีตน แต่เป็นเพราะเขามีแผนใหญ่กว่านี้เพื่อก่อกฎบัญญัติแห่งอดีตปัจจุบันและอนาคตการอย่างสมบูรณ์แท้จริงใน ภายหน้าเพื่อให้ยุคสมัยแปรเปลี่ยนได้ตราบนิรันดร์โดยไร้บกพร่องและสร้างหนึ่งอารยธรรมยุคสมัยอันมิเคยปรากฏตราบกาลนาน บางทีการทำเช่นนั้นอาจไม่มีทางเป็นไปได้ในชั่วกาลอันสั้น แต่ขอเพียงเขามีติ่งยุคสมัยอยู่ภายหน้าไม่ช้าก็เร็วเขาจะบรรลุได้แน่นอน ติ่งยุคสมัยกู่ก้องสีลวดลายบนผิวสัมผัสเรืองประกายสี่บุคคลในลวดลายเหล่านั้นเหมือนได้คืนชีวิต ในใจซูอี้ประจักษ์แก่สี่ภาพเหตุการณ์ ชายชราขี่กระทิงเขียวเดินทางทวนกระแสธารนทีสายยาวแห่งยุคสมัยจนเมื่อมาถึงสุดวิถีแห่งบรรพเทวาเขาก็ยก ติ่งยุคสมัยขึ้นเหนือหุบเหวซากสุสานและกล่าวว่า สภประเสริฐดุจธาราหลังรินกระจ่างใสสู่สุนตา ผลก็คืออำนาจกฎบัญญัติอันโอฬารปรากฏขึ้นบนธารนทีสายยาวแห่งโชคชะตาปกคลุมอดีตปัจจุบัน และ อนาคตการ ภาพเหตุการณ์แปรเปลี่ยนไปทันทีหลวงจีนเฒ่าผู้หนึ่งเหยียบยืนบนแท่นปทุมปรากฏขึ้นณปลายอันไกลโพ้น ที่สุดแห่งธารนทีสายยาวแห่งยุคสมัยติ่งยุคสมัยลอยอยู่ตรงหน้าหนึ่งมือชี้ฟ้าหนึ่งหัตถ์ชี้ดินกล่าวสรรเสริญพุทธคุณ ตราบกาลอันอนันต์ล้วนสุขหาดีผ่องแผ้ว ผลก็คือในกฎบัญญัติณธารนทีสายยาวแห่งยุคสมัยบังเกิดหนึ่งบงกฎเบ่งบาน แล้วเหตุการณ์ก็แปรเปลี่ยนไปอีกครั้ง ชายวัยกลางคนร่างสูงในชุดบัณฑิตของจือสาวเท้าเดินบนธารนทีสายยาวแห่งยุคสมัยชายแขนเสื้อโบกสะบัด ปราณอันทรงพลังพลุ่งพล่านเทียบนภาและบนบ่าของเขามีติ่งยุคสมัยลอยอยู่ ฟ้าดินยังมีวิถีหากข้ามิอาจบรรลุแล้วผู้ใดจะบรรลุได้ เสียงเสโร่อย่างองอาจสะท้อนก้องไร้สิ้นสุด และในภาพสุดท้ายนักดาบผู้หนึ่งปรากฏขึ้น เขาพิเศษกว่าผู้ใดใช้ติ่งยุคสมัยเปรียบดาบท่องทะยานในธารนทีสายยาวแห่งยุคสมัยชั่วขณะนั้นปราณดาบคลาเคล้าเยี่ยงกระแสทานทะลักรินจากติ่งยุคสมัยไปทั่วทุกซอกมุมของธารนที มหาวิธีแปรปรวนหนึ่งดาบสยบสิ้น วจีดาบชงเช้งกึกก้องไม่รู้จบ ซูอี้ไม่รู้ว่าคนทั้งสี่คือใครบ้าง แต่เมื่อภาพทั้งหลายสะท้อนขึ้นในใจเขาเขาก็พลันรู้สึกภาคภูมิและเห็นดีด้วยกับพวกเขาอย่างบอกไม่ถูกคนทั้งสี่นี้อาจมาจากต่างขุมกำลังฝึกตนมีวิธีฝึกฝนแตกต่างแต่ทุกผู้ล้วนแล้วมีปณิธานยิ่งใหญ่จิตวิญญาณยิ่งยงยืมฤทธาติ่งยุคสมัยเพื่อพิพากวิธีบนธารนทีสายยาวแห่งยุคสมัย ตัวตนเช่นนี้ย่อมต้องเป็นเรื่องเล่าตำนานบนเส้นทางฝึกฝนของตนเองเป็นแน่ เนิ่นนานจากนั้นซูอี้ก็กล่าวในใจว่าภายหน้ายามข้าพิพากวิถีวิถีข้าสูงเพียงไรบัญญัติบนธารนทีสายยาวแห่ง ยุคสมัยนี้ก็จะสูงเทียมกันชั่วขณะนั้นติ่งยุคสมัยสันสถานราวทราบความในใจและสะท้อนรับกับซูอี้